มีคนไปนุ่งขาวห่มขาวปีนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั่งสมาธิเรียกร้องขอคุยกับคนดังๆ
ค่ะ
ตั้งแต่นายกรัฐมนตรี ตั้งแต่ สายไหมต้องรอดก็อยากจะคุยแอดคาราบาวปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์พี่ตูนบอดี้สแลมนะฮะพี่แป๊ะสุภาพชายเอาไม่ใช่
ไม่
คนนี้ไม่ใช่นะ
คนนี้ก็ดัง
เขาไม่อยากคุยเขาไม่อยากคุย
เสียงดัง
ไม่อยากคุย ล่าสุดเนี่ยทางตำรวจสน.สำราญราษฎร์ได้ไปตรวจสอบเหตุชายคนหนึ่งนะฮะนี่ไปปีนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั่งสมาธิอยู่โอ้โหเนี่ยฮะอยู่ในช่องนี้นะครับ
อืม
ไม่ไหวติงเลยนะฮะ
อืม
มีสมาธิมากนะครับ ทีนี้อ่ะก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ไปสอบถามพูดคุยเจรจาหน่อยสิ อยากจะให้ช่วยเหลืออะไรบ้างนะครับนี่ฮะ นี่ปีนบันไดขึ้นไปนะฮะ
เอาบันไดมาเองด้วย
เจรจาฮะ ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาชื่อนนท์นะฮะเป็นคนจังหวัดสุโขทัยอยากจะคุยกับนายกรัฐมนตรีอยากจะคุยกับคนนู้นคนนี้เต็มไปหมดเลยนะครับทางตำรวจโดยผู้กำกับสน.สำราญราษฎร์นะพันตำรวจเอกประสิทธิ์วิรัตยาภรณ์นะก็ปีนไปเจรจาบอกว่าน้องลงมาก่อนน้องลงมาก่อนนะ มีญาติไหมเบอร์อะไรเดี๋ยวโทรคุยกับญาติหน่อยก็โทรไปหาญาตินะครับ ตั้งแต่นู่นน่ะบ่าย 3 กว่าเนี่ยจนถึง6 โมงเย็นนะสุดท้ายเนี่ยยอมลงมาคุณผู้ชมฮะ นายนนท์บอกว่าเนี่ย ความเป็นประชาธิปไตยของไทยในขณะนี้ไม่มีความเป็นธรรม ครอบครัวผมได้รับความเดือดร้อนโดนโกงที่ดินนะฮะ ก็ได้มีการเนี่ยไปร้องคัดค้านต่อศาลพยายามจะขอความเป็นธรรมกับหน่วยงานต่างๆแต่ไม่เป็นผลโอ้นี่นะฮะ ก็เลยเนี่ยมานั่งสมาธิซะเลยนะครับ
ครับ
ทางตำรวจก็เลยเชิญตัวไปที่สน.สำราญราษฎร์เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็เดี๋ยวจะส่งไปที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจสอบดูว่ามีอาการป่วยอะไรหรือเปล่านะครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะส่งกลับ บ้านนะกลับที่พักต่อไป
ครับ
ไม่รู้ว่ามีอาการป่วยอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ย
ตกลงได้เจอสักคนไหมที่ต้องการอยากจะเจอ
ไม่ได้เจอแต่ผู้กำกับสน.สำราญราษฎร์เนี่ยแหละ
เหรอ เจอแต่ตำรวจ
เจอแต่ตำรวจ นะฮะ
<laughs> ครับ
ส่วนเรื่องปัญหาความเดือดร้อนเรื่องโกงที่ดินอะไรเงี้ยอันนี้ก็เดี๋ยวเขาก็สอบถามรายละเอียดว่าจริงหรือเปล่ายังไง
ค่ะ
ครับ
นะฮะ